ชวดครับ ไม่ได้สักบาทครับ ทำงานเอาครับคนละครึ่งไม่เอาก็ไม่เอาครับ นี่ครับอันนี้ที่จะได้เงินครับ ทำเยอะได้เยอะทำน้อยได้น้อยทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาครับ
ได้น้อยทำน้อยได้
<laughs> อยากได้ก็หาเอาครับ ขั้นใหญ่ๆ เดินขึ้นง่ายๆ คนละครึ่งก็ไม่ได้กับเขา เงินเดือนก็ไม่ออก สองเดือนแล้ว พี่น้องเอ้ยเงินก็บ่ออกเฮ็ดไปซั่นล่ะ ซ้ำได้ไปเกี่ยวเขา ลูกกง รอเตรียมใส่แล้ว
เราต้องไปลงตั้งแต่วันนู้นแล้วแล้วก็อัพโหลดไว้อยู่เรื่อยเหมือนของเจ้าของเน็ต
รอเตรียมใส่
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
ลูกกง
ไอ้สมเราก็จะเบอร์ใหม่เหมือนกันไอ้ที่ไอ้ก้อนไปประกันประกันไม่ได้ ก็เลยบอกว่าก็รู้อยู่
วันนี้ก็โสเลเรื่อง
ดูให้แล้วว่ามันเต็มแล้ว
เงินดิจิตอล คนละครึ่ง
แต่แต่เข้าใจว่าเขาจะเอาสิทธิ์ไว้ให้คนเก่าอยู่ไงก็เลยว่าไม่ไม่ค่ะเขาคนคนเก่าพอเขาประกาศรับให้นั่นก็ รับเอาเลย
เงินก็ไม่ได้ อยากได้ก็หาเอา ทำงานทำงานทำงาน โสเลกันเยอะ เดี๋ยวไปสั่งงานก่อนครับ สั่งงานงานหล่อก่อน ไป งานพวกนี้ก็รอเท หัวบัวตัวนั้นน่ะรอได้กี่อันแล้ว
ไหนครับ
หัวบัวใหญ่อ่ะ หัวบัวใหญ่อ่ะ
นี่ ไม่ได้เท
แล้วแล้วตัวเล็กอ่ะตัวเล็กที่ใส่กับเสาข้างล่างอ่ะชุดหนึ่ง
อันไหนจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆเข้าใจ
เสาบันไดวน ตัวเล็กอีกล่ะ ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้รอเอาหัวอะไรรอตัวนี้เอาฟักทองหรืออะไรรอ
นี่หัวเล็กหนึ่ง ก็เดี๋ยวเราทำดีกว่า ครับผมเมื่อวานไปหาหมอหมอแม่
แล้วแล้วตัวตัวใหญ่หลอด
หัวใหญ่ก็แต่ว่าขนแบกมาให้เราหาไม่เจอเจอเพราะตัวนี้ตัวเดียว
รอรอตัวไหนไป ฟักทองใหญ่มันไปไหนอ่ะ
ไม่เห็นใครแล้วมันเดี๋ยวให้ยุทธกันได้ไหมบันไดใครแล้วค่อยเอาหัวเก่าให้เจ้าแล้วเจ้าบอกเออโอเค
อะไรวะของมันช้าอยู่หลัดๆ
ก็เขาขนมาให้ค่อยไม่มีค่อยจะไปหาได้ตัวนี้ตัวเดียวไปก่อนเปิดเตาหรือไม่ไง นี่
แล้วลายพวกนั้นน่ะลายตัวนั้นน่ะ
ด้วย จุดห้าเออ เดี๋ยวค่อยเปิดเตาก่อนแม่ยังไม่จุดเพราะมันอยู่ที่หลังเปิดเตาแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้กับตัวตัดขอบว่ะมันแตกต่างแตกต่างกันหลายวะวะ
หลายอยู่ครับ
มาลองวัดเบื้องตัวนี้มาหานี่หลังกับตัวนั้น
ลายสิบห้าเส้นอ่ะ สิบห้ากับสิบหกอ่ะ นี้มันเส้นเลยนะ แล้วก็ช่องเนี้ยเจ้าบ่ต้องเบิ่งยังไงจะเบิ่งอย่างนี้ ต่างกันเยอะเลยอ่ะดูดูดู แล้วเอาไงอ่ะ ผมวัดมาสิบหกไอ้ที่ทำไปสิบห้าสิบห้าหมดเลยนะ ในช่วงนี้สิบห้าหมดเลยนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าท่าน โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ